สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับพวกเราร้านเฮงซาวด์แอนด์ไลท์นะครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดตสินค้าเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมหลังจากที่เมื่อวานเราได้ทำคลิป เครื่องปรุงนะครับผมไปแล้วนะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาชม power amp ที่เข้ามาใหม่นะครับผมว่ามีตัวไหนมั่งนะครับผม มีแต่ตัวเด็ดๆทั้งนั้นครับผมวันนี้ นี่ครับเดี๋ยวพี่เขากำลังจะเปิดไส้ในโชว์ให้ดูนะครับผม เดี๋ยวเราก็มาดูตัวแรกกันก่อนนะครับผม ตัวแรกเป็น power amp 4 channel นะครับผม4 channel ค่าย Procast นะครับ นี่แหละครับสวยๆอย่างนี้แหละครับผม หน้าจอดิจิตอลนะครับผมบอกครบเลยนะครับ รุ่นนี้การออกแบบถือว่าออกแบบได้ดี สวยงามนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูไส้ในกันครับผม ผมเปิดไส้ในให้ดูครับ นี่นะครับผม หน้าตาหล่อๆอย่างนี้แหละครับผม นะครับ Procast รุ่น PA นะครับรุ่น PA 4800นะครับผมกำลังขับอยู่ที่ 1,200 วัตต์คูณ 4 ที่ 4 โอห์มนะครับผม ที่ 4 โอห์มก็จะตกช่องละ 4 โอห์มนะก็คือช่องละ 2 นะครับผม บางคนเอาไปขับเบสหรือขับกลางก็ได้นะครับนะครับ นี่ครับขับปลา8แท่ง ก้อนใหญ่นะครับผม การวางอุปกรณ์นะครับผมพวกบอร์ดพวกอะไรก็ถือว่าวางได้ดีครับวางได้ดีนะครับนะครับ ลูกยางอันนี้ก็เป็นฝาปิดหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงลูกใหญ่นะครับเบ้อเร่อเลยครับดูจากมือผมนะครับนี่ นะครับ นะครับ Procast CPA 4800เราขายกันอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับผม นะครับ 11,500 บาทพี่ๆท่านไหนสนใจก็จัดเลยนะครับผม Procast PA 4800นะครับผม ขายกันอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับ นะครับผม ถัดมาเดี๋ยวมาดูพี่ใหญ่อีกสักเครื่องนะครับผมอีกสักแท่นนะครับผมPower Amp Quest นะครับ Quest Engineering นะครับผมรุ่น QA 4004นะครับผม ตัวนี้เป็น Power Amp ขนาด 3U นะครับ 3U ลึกก็จะประมาณ 19 นิ้วนะครับ ดูครับค่าปลา 8 แท่งนะครับ แท่งเบลเลอร์เลยครับผม หม้อแปลงนี่อย่างใหญ่เหมือนเดิมครับ หม้อแปลงสูงนะครับตัวนี้ นะครับ เครื่องในถือว่าแน่นมากครับตัวนี้ น้ำหนักเฉลี่ยแล้วประมาณน่าจะประมาณ 30 กิโลนะครับ น้ำหนักเกือบ 30 โลแล้วกันนะครับ ผมสรุปให้เลยนะครับ การวางอุปกรณ์ทรานซิสเตอร์นี่ถือว่าสวยงามครับ การวางอุปกรณ์ ด้านหน้าด้านหลังถือว่าแน่นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกำลังขับมันเขาจะมีบอกที่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ <coughs> นี่ครับด้านหลัง นะครับ นี่ครับ กำลังขับก็8โอห์มอยู่ที่1,200นะครับผม1,200คูณ2ที่8โอห์ม1,800 วัตต์คูณ2ที่4โอห์มนะครับผม ตัวนี้โหลด4โอห์มได้ หรือจะเรียกเป็นภาษาชาวบ้านเราก็ ขับ 18 หรือว่า 21 นิ้วนะครับ ได้ข้างละ2นะครับ ตัวนี้ 18 นิ้วหรือ 21 นิ้วได้ข้างละ2 ราคาเราขายกันอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับผมตัวนี้นะครับผม 11,500 บาท อุปกรณ์คัดเกรดนะครับผมตัวนี้แรงครับไม่ต้องห่วงครับ ตัวนี้แรงจริงๆครับ ขายกันราคาเดียวกับตัว4 Channel นะครับผมอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับผมเราจะไปเร็วกันสักหน่อยนะครับอันนี้ ถัดมาเป็น Power Amp ทับนะครับ ตัวยอดฮิตนะครับตัวนี้ ถือว่าสภาพก็สวยงามอยู่ครับ ทับ iPower 6000 นะครับ iPower 6000 เป็น Power Amp ที่โหลด 2 โอห์มได้นะครับผม สมัยก่อนที่ยังไม่มีเมการุ่นเมกาโปรนะครับผม สมัยก่อนที่รุ่นเมกาโปรนะครับผมเมกา9,200โปรหรือว่า9,200ธรรมดาออกมา ก็จะเป็นตัวนี้ที่จะเป็นพระเอกนะครับผม พระเอกก็คือสมัยก่อนขับข้างละ4สบายๆนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังขับเบสข้างละ4ได้นะครับผมสบายๆนะครับผม แอมยอดฮิตที่วงใหญ่ๆก็ใช้กันนะครับผมถือว่าเราซื้อคุณภาพนะครับผมสภาพโดยรวมก็สวยงามอยู่ครับ สติกเกอร์ก็มีขาดบ้างตามการใช้งานนะครับผมไม่ใช่ว่าขาดเพราะซ่อมนะครับผม ถ้าพูดถึง tarp แล้วนี้ ถ้าพูดถึง tarp แล้วผมบอกเลยครับว่าแถวบ้านนี่ก็ยังหาอะไรยากอยู่ครับ ส่วนมากก็จะมีถ้าซ่อมจริงๆก็ต้อง คงต้องเป็นส่งซ่อมที่บริษัทนะครับผมมาดูด้านหลังนะครับดูให้ดูด้านหลัง นะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ สวยงามครับนี่ครับ สภาพสมบูรณ์แบบนะครับผม Tarp iPower 6000นะครับ หรือว่า tarp i 6000เราขายกันราคา ที่ว่า พอไปวัดไปว่านะครับผมราคาเราขายกันอยู่ที่ 19,999 บาทนะครับผมเนี่ยราคาไม่ถึง 20,000 นะครับ <laughs> นะครับ 11,999 บาทนะครับ tarp i 6000นะครับเดิมใช้งานได้ปกติ 18 ข้างละ 4 สบายใครชอบจัดนะครับผมถัดลงมาก็จะเป็น Vortex นะครับผม Vortex จากค่าย Engineer นะครับผม Vortex 2004 VZ นะครับผมนี่แหละครับสวยๆเหมือนกันครับ นี่คู่นี้ถือว่าลงตัวนะครับลงตัว เบสกลางแหลม หรือว่าจะขับเบสด้วยกันก็ได้นะครับผม Vortex 2004เราขายกันอยู่ที่ 11,900 บาทนะครับผม 11,900 บาท สภาพข้างในไส้ในเดิมนะครับตัวนี้ 18 ข้างละ 2 ก็ได้นะครับผมขับกลางก็ได้นะครับผมมีคอร์สในตัวนะครับด้านหลัง นะครับ นี่ครับด้านหลังมีคอร์สในตัวนะครับรุ่นนี้ นะครับสวยงามนะครับสภาพถือว่าสวยงาม นะครับ ครับราคาอยู่ที่ Vortex 2004 VZ นะครับราคาอยู่ที่ 11,900 บาทนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นตัวยอดฮิตอีกตัวนะครับผม ตัวยอดฮิตของเราก็คือ FA นะครับผม C Channel ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมก็คือเป็นรุ่นใหม่แจ็ค XLR นะครับด้านหลังนะครับ FA DC XT นะครับ DC XT เราขายกันอยู่ที่ 16,500 บาทนะครับผม นะครับเป็นแจ็ครุ่นใหม่นะครับเดี๋ยวดูด้านหลังเลยนะครับ นี่ครับ แจ็ค XLR นะครับผม ตัวนี้โหลด2โอห์มได้นะครับผมความพิเศษของเขาก็คือโหลด2โอห์มได้กำลังขับอยู่ที่ 2,950 นะครับผม 2,950 คูณ 4 ที่2โอห์มนะครับโหลด2โอห์มได้บางคนเอาไปขับ18ช่องละ4หูไอหูละ4นะครับผมช่องละ4ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าขับได้นะครับ แต่ลูกค้ายืนยันมาว่าขับได้นะครับ18ตัวเดียวขับ18 16ใบนะครับผม อันนี้ก็ต้องไปลองดูนะครับผม <laughs> เราขายกันอยู่ที่16,900 บาทแล้วกันนะครับผม16,900 บาทแล้วกันนะครับผม สำหรับพี่ที่ท่านที่สนใจนะครับผมถัดมาเป็น AJ Audio Jackie นะครับผม AJ Audio Jackie รุ่น L 3,600S ตัวนี้เป็น class D นะครับผมน่าจะเป็น class D นะครับผม ครับสเปคก็อยู่ที่850คูณ2ที่8โอห์มนะครับผม1,400คูณ2ที่4โอห์มแล้วก็2,300คูณ2ที่2โอห์มนะครับโหลด2โอห์มได้นะครับตัวนี้โหลด2โอห์มได้นะครับ18ข้างละ3 4ได้นะครับตัวนี้ เราขายกันอยู่ที่ 11,000 บาทนะครับผม Audio Jackie 11,000 บาทรุ่น L 3,600นะครับสวยๆอย่างนี้นะครับผมพี่ท่านใดสนใจก็จัดเลยนะครับผม ถัดมาเป็น Power Yamaha นะครับผม Yamaha ถ้าจะถามว่างานแท้ไหมนี่ก็ ต้องบอกว่าเป็น Yamaha กินหรือว่าภาษาบ้านเราก็ เป็นแอมกินนะครับผมแต่ว่าเป็นแอมแท้ก็ไม่แท้นะครับผมการันตีให้ว่ามันไม่แท้นะครับผม นะครับ Yamaha รุ่น P 9005 ตัวนี้กำลังขับอยู่ที่ 1,100 วัตต์นะครับผมคูณ2ที่4โอห์มนะครับผม8โอห์มก็อยู่ที่ประมาณ800วัตต์นะครับผม ครับตัวนี้ขับ18ข้างละ2ได้นะครับP 9005นะครับผม นะครับ เครื่องในก็ถือว่าวางได้ดีครับผมคาปาก็แท่งสูงนะครับ หม้อแปลงก็ใหญ่อยู่นะครับตัวนี้เราขายกันที่ 8,500 บาทนะครับผม 8,500 บาทสำหรับ P 9005นะครับรุ่นเล็กลงมาก็จะเป็นรุ่น P 7000นะครับผม Yamaha P 7000นะครับผมตัวนี้ขับกลางแหลม15ข้างละ2ได้นะครับหรือว่าจะเป็น18ข้างละ1ก็ได้นะครับผม ทั้ง2รุ่นก็จะมีคอร์สในตัวนะครับผมนี่ครับ จะมี cross ในตัวนะครับผมเป็น Speakon นะครับผม ใช้งานได้ปกติราคาก็ไม่สูงครับผม P7000 เราขายกันอยู่ที่ 6,900 บาทนะครับผม 6,900 บาทสำหรับรุ่น P7000 นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ Power Amp ที่เราเอามาอัปเดตหรือว่าสินค้าที่เข้ามาใหม่ก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละครับผม อาศัยว่าอัปเดตกันไปเรื่อยๆทุกวันนะครับผมพี่ท่านไหนสนใจก็แวะมาชมที่ร้านได้นะครับผมร้านเราตั้งอยู่ที่ท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผม เบอร์โทรก็ตามป้ายเลยครับผม 0650738337 นะครับ ร้านเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมมีแต่โอนและส่งนะครับ นะครับ สินค้าเพิ่มเติมก็จะมีมาเรื่อยๆแล้วก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ